ทุกวันนี้ก็จะเป็นวันเด็กละอีกไม่กี่วันเนี้ยก็วันศุกร์ที่โรงเรียนวัดลานนาก็ วันปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่โรงเรียนวัดลานนาเนี่ยไม่มีของขวัญเลยเด็กๆก็พอดีเมื่อวานเนี้ยพอดียุ่งอยู่คนเยอะแล้วก็ คุณครูก็มาติดต่อว่าถ้าไม่อยาก มีปัญหาจริงก็ไม่อยากรบกวนเราแต่จริงเรายินดีอยู่แล้วที่จะหาของขวัญไว้ให้กับเด็กโรงเรียนวัดลานนาวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาดูของขวัญให้เด็ก100ประมาณ30 130 คนก็วันนี้ก็ถือโอกาส นะ เป็นปีที่ดีให้แก่เด็กๆนะวันนี้ก็ปีนี้ก็ทำบุญเหมือนเดิมตลอดปีแต่ก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรญาติโยมก็ส่วนตัวล้วนๆนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างให้แก่เด็กๆนะสาธุได้ไปหมดตอนนี้เราก็อุ้ยนี่ดูดิแสดงว่าเด็กอยากได้ตรงนี้
ตรงไหนครับ
มันล็อกเลยเมื่อกี้พี่เดินปุ๊บมันล็อก
ไม่ใช่ล้อมตาย
เอาอะไรมั่งอะหยิบเลยนี่ เครื่องมือชงเครื่องมือช่างอุปกรณ์ทำความอะไรของเด็กเนี่ย เอาใส่ไปเลย
ไปนี่
มันได้หลายอย่างมันดี เอาไปเถอะ
อันนี้มันราคา
เก็บไปเถอะ เฮ้ยโอ้โหอันนี้แสดงว่าเด็กไม่อยากได้นี่เห็นไหม มันดึงไม่ออกไงมันดึงไม่ออกไปแล้วเด็กไม่อยากได้เห็นไหม เอา คือเด็กอะไรเด็กก็เอาทั้งนั้นแหละเชื่อพี่เถอะ
เฮ้ยนี่ใครได้นี่ไม่จับเลย
อ่ะ
เป็นเท็กซัสเชนซอเลยอ่ะ
เหรอ เมื่อกี้ก็ไปดูของขวัญมาชุดหนึ่งแล้วคราวนี้เราก็อยากจะมีจักรยานด้วยก็จะเอาไปอีก2-3 คันนะ เป็นเผื่อจับรางวัลให้เด็กๆว่าติดจากจักรยานไปด้วยดีกว่าก็เดี๋ยวดูอีกว่าหลังจากจักรยานแล้วมีอะไรอีกเพิ่มไปอีก ถ้ามันมีอะไรที่ซื้อได้ซื้อเลยวันนี้นะสาธุก็สำหรับเด็กๆที่วันนี้นี่จะบอกว่าอันนี้เป็นของเซอร์ไพรส์เลย นี่ คุณพ่อคุณแม่ดุนะปีนี้ใช่ไหมลูก
Signature เป็น signature ครับ
เลื่อยเลยนะลูกนะ
โอ้โห อันนี้แบบใบตัด
อ๋ออันนี้ลูกหนูลูกหนู อันนี้เป็นที่เลื่อย
โอ้โหไอ้
เลื่อยเลย
VIP สุด
วีอันนี้ด้วยนะเอาไปเลยนะสำหรับเด็กๆนะลูกนะที่ชอบมาเวลนี่ลุงได้ขวานเพิ่มมาอีกแล้วเอาไปสู้กับเลื่อยเมื่อกี้ ตอนนี้
สู้กันเรื่อยไม่เท่าไหร่ แต่ผมมีปืน
อ๋อมีปืนด้วย <laughs> มีขวานนะ วันเด็กปีนี้เด็กๆโรงเรียนวัฒนาไม่ต้องห่วงนะหลวงลุงมาจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวยังเลือกไม่เสร็จอีกเยอะเลยเมื่อกี้จักรยานด้วยนะ หญิงเราก็ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นไม้คทาสตาร์ดาว
นะไม่เซล่ามูนฮะ
ของเซรามูน
ใช่
อันนี้เซราเมอร์คิวรีอันนี้เซรามูนเซราจูปิเตอร์ทันนะป่ะ จงฉันจะลงทันแกเองเขาบอกอย่างนี้นะ
ไม่ทัน ผมทันแต่เซนไซย่า
อ๋อนี่เต็มรถแล้วลูกเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปส่งมอบให้ที่โรงเรียนนะลูกนะ
炎黄子孙，自强不息，风雨兼程，光日恢宏。
นี่ ตอนนี้ก็ได้พวกกล่องดินสอต่อ อย่างนั้นนี้ตอนเด็กๆนี่กว่าจะได้นี่นะงอขอแม่ตั้งนานนะกว่าแม่จะซื้อให้นะไอ้กล่องกดสารพัดสารเพเนี่ย ซับซ้อนต่างๆเนี่ย เอาไปหมดทุกรุ่นเลย หมดทุกรุ่นยังเนี่ย
ยังเพราะว่าถ้าของแรต้องเป็นอย่างนี้
เอามาสิเอามาสิเออนี่ เออเอาไปด้วย เอาไปเลย วันนี้เด็กลูกโรงเรียนวัดลานนาหลวงลุงมาจัดการให้แล้วลูก อันนี้คันที่สองแล้วนะ อันนี้คันที่สองนะ โอ้โห คันที่สองแล้ว เฮ้ย
ไม้ไม่ติด
อีกเตียนอีกคันหนึ่งเต็มแล้ว
มันไม่
มายัง อ๋อนี่ไงจะได้อันนี้ก็เป็นของขวัญอีก นี่ กระปุกหมู อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยแล้วก็จักรยานสรุปเครื่องเขียนได้มาแล้วครบเด็กแน่นอนแล้วก็ของเล่นเต็มคันเข้าจ่ายเลย นะเข้าล็อกไหน จ่ายได้เลยสาธุก็เรียบร้อยก็วันนี้ซื้อเขาเรียกว่าของขวัญวันเด็กให้แก่เด็กๆโรงเรียนวัฒนาเป็นจำนวน 13,884 บาทแล้วก็เขาก็ไปทำคูปองลดให้100 บาทก็จะเหลือ 13,784 บาท ก็ปีนี้ก็ขอให้ลูกๆเด็กๆโรงเรียนวัฒนาทุกคนนะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจเรียนให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต นะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาของเนี่ยทั้งจักรยานอะไรเยอะแยะนี่พี่เนมเขายกล้อโชว์แล้วนี่ มีจักรยานด้วยมีของเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเด็กๆนะก็เดี๋ยวจะไปส่งมอบให้ในวันนี้ก็ วันศุกร์นี้ได้ข่าวว่าโรงเรียนวัฒนาจัดงานแล้วนะก็ปีนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของขวัญแล้วนะลูกนะจัดให้ครบทุกคน เจอกันใหม่ปีหน้ามีความสุขมากๆนะลูกนะ เอาไปแล้วเหรอโอ้โหไหวแท้
新时代的号角已经吹响，亿万人民奋勇向前，一带一路连接世界，和平发展，共谱新篇。五星红旗高高飘扬，祖国，祖国，万岁万岁！
<laughs> <laughs>
บาร์บี้ไม่กิน กระเป๋า จับนี่จับนี่จับนี่ได้ไหมจับนี่
สาธุลูก
เอาวางอย่างนี้ลูกเดี๋ยวคุณน้ำหวานจะรับฝั่งนี้อ่ะไม่ต้องเดินหนูไม่ต้องเดินอ่ะมา เราเลย
ไปส่งกันไหมลูก
ทำอะไรว่าหินเจีย
เอาคือเลื่อยเลื่อย <laughs> สำหรับเด็กอยากเป็นช่างไงลูกใครอยากเป็นช่าง ใครอยากเป็นช่างไงเห็นไหมมีเลื่อยด้วยนะบอกให้
อะไร ไม่เอาไม่ให้
โอ้ยพี่ขี่แล้วนะเว้ย
<laughs> เอาแล้วงานนี้แหละ
มาแล้วที่
ก็วันนี้ก็ส่งมอบให้เด็กๆแล้วก็เป็นของขวัญวันเด็กประจำปี 68 จ้าสาธุ ถ้าเกิดไม่ครบยังไงต้องรีบแจ้งบอกเลยนะยังทัน ก็โห deadline ด้วย ก็พอดีโชคดีที่วันนี้หยุดพอดีก็เลยได้ถือโอกาสไปเพื่อมอบให้เด็กๆนะขาดเหลืออะไรบอกได้เลย สาธุ ยินดีมากลูก สาธุ